สวัสดีครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 9 พฤศจิกายนนะครับ เรามาวางแผนเทรดทองคำกันเนาะมาดูที่ time frame 4 ชั่วโมงก่อนเนาะ time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยเราตีเส้นไว้ 2 เส้นนะครับ ก็คือเส้นสีน้ำเงินนะ อยู่ที่ราคา 4046 นะครับ4046 4045 เนี่ยประมาณนี้แล้วก็ ด้านล่างเราตีเส้นสีแดงไว้ 3928 นะ ถ้ามันจะขึ้นมันจะเลือกทางที่จะเบรก 4046 ขึ้นไป แต่ถ้าจะลงก็เลือกทางที่จะเบรก 3928 ลงมานะครับ มุมมองเป็นยังไงบ้าง ถ้าเป็นมุมมองฝั่งขาขึ้น ตรงนี้ก็จะเป็นคลื่น 1 แล้วก็ทำ A B C จบคลื่น 2 แล้วที่จะเบรกเส้นสีน้ำเงินเนี่ยก็คือคลื่น 3 ขึ้นไปนะครับอ่ะทีนี้ถ้าเป็นมุมมองฝั่งขาลงล่ะ ฝั่งขาลงก็จะเป็น ตรงนี้ก็จะเป็น A B C จบแล้วก็จะเป็นคลื่น X นะครับ เพราะว่าเป็นคลื่นเชื่อมระหว่างซิกแซกชุดแรกซิกแซกชุดแรกเป็นยังไงก็คือชุดนี้นะ A B แล้วก็ C อันนี้ถ้าเขาเป็นคลื่น X ก็คือจบ A B C ปุ๊บ ถ้าทะลุไอ้3928 ลงมาก็จะลงต่อเป็นซิกแซก หรือว่าแฟตอีก 1 ชุดนะ เป็น correction อีก 1 ชุด เราก็รอลุ้นในสัปดาห์ ที่จะถึงนี้ว่ามันจะเบรกไปสักทีหรือยังนะ เพราะว่าเขา sideway ค่อนข้างนานแล้วนะตรงนี้นะครับ ทีนี้ถามว่าจะเทรดยังไง ถ้าเขายังไม่เบรกก็ต้องไปดูที่ time frame 1 ชั่วโมงนะครับว่าเขามีแนวรับแนวต้านตรงไหนบ้าง ถ้า time frame 1 ชั่วโมงตอนนี้ เขายังติดแนวต้านที่เป็น order block ตรง 4,023 ถึง 4,050 เนี่ยยังไม่เบรกสักที ถ้าเขาเบรกได้เขาก็จะเบรก 4,046 ไปด้วยนะครับ ทีนี้ถ้าเขาเบรกไปได้ปุ๊บ เราก็จะเล่นย่อลงมา buy ขึ้นไปนะครับ แต่ว่าเขาอาจจะไปติดพวกแนว supply zone ที่เขาเคยสร้างไว้อย่างเช่น แนวแรกก็จะเป็น 4069 ถึง 4086 นะเขาชนเขาอาจจะมีการย่อ ใครจะเทรด sell สั้นๆลงมาก็ได้ แต่ว่าต้องมี stop loss นะครับ เทรด แบบตีหัวเข้าบ้านอะ sell ลงมาปุ๊บ ได้ TP ตาม RR แล้วก็ หาโอกาส พวกแนวรับพวก demand zone อะไรก็ buy กลับขึ้นไป แต่ว่าผมยังไม่รู้นะว่าเขาจะสร้างโซนตรงไหนนะครับ ทีนี้อันนี้เป็นมุมมองที่มันขึ้นใช่ไหม ถ้าเขาย่อลงแต่ยังไม่หลุด 3928 ย่อลงมามันก็จะมีแนว fair value gap เดี๋ยวเราขยายดูนิดนึงนะครับ พอดีโซนมันเล็ก เขาก็จะมีแนว fair value gap ที่ 3,950 ถึง 3,960 ซึ่งอยู่ต่ำกว่า equal low ผมว่าแนวเนี้ย แนวตั้งแต่ราคาปัจจุบันอะ 4,000 จนถึง equal low เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3,965 เนี่ย อย่าเพิ่ง buy มารอ buy แถว fair value gap 3,950 ถึง 3,960 ดีกว่า เพราะว่าไอ้ equal low เนี่ย มันเป็นแนว inducement มีโอกาสที่มันจะลงมา clear liquidity ต่ำกว่า inducement ได้ ก็คือแนวพวก fair value gap หรือ demand zone ต่ำกว่า fair value gap จะมี demand zone 39 เท่าไหร่นะ 3947 ถึง 3951 2 โซนนี้เราสามารถที่จะใช้ในการ buy ได้ แต่เราก็ต้องมี SL ไว้ด้วยนะ ถ้ามันหลุด demand zone มันก็ใกล้ๆจะหลุด 3928 ซึ่งเป็น key level ที่เราบอกว่าถ้าหลุดมันอาจจะลงต่อได้นะครับ อันนี้เป็นมุมมองใน time frame 1 ชั่วโมง ถ้าขึ้นไปเราก็ sell ตีหัวเข้าบ้าน แล้วก็ย่อ buy ย่อ buy ขึ้นไปก็ได้ ถ้าเขาสร้างแนว demand zone ขึ้นไปนะครับแต่ว่าถ้าย่อลงมาต่ำกว่า equal low เราก็ buy ไปก่อนนะเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะ rebound หรือว่ายังคงอยู่ในกรอบ sideway นี้อีกสักพักหนึ่ง ผมก็ไม่รู้เขาจะอยู่นานแค่ไหนนะ ไอโซน 3928 ถึง 3 4046 นะครับเราเล่นตีปิงปองไปก่อน ถ้าเขาเลือกทางแล้ว เดี๋ยวชัดเจนยังไงเราก็ค่อยมาวางแผนเทรดกันอีกทีหนึ่ง ส่วน time frame ที่เล็กกว่า 1 ชั่วโมงเนี่ย ถ้าเราไปเทรดนะ ผมว่าเรามีโอกาสที่จะแพ้เยอะ เพราะมันสวิงค่อนข้างเยอะ เราลองดูตัวอย่าง time frame 5 นาทีสิ เนี่ย ถึงแม้ว่าโอเค มันจะเหมือนก็จะขึ้นก็จริงนะ มีพวก internal structure ที่มันเป็นแบบขาขึ้นเนี่ย ขาขึ้น แต่มันก็มี CHoCH มี break ขึ้นไปกินstop loss ของเราเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าเทรดใน time frame 5 นาทีเนี่ย เราต้องดูหน้างานณเวลานั้นเลย ผมอาจจะวางแผนเทรดให้ไม่ถูกนะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอาจจะต้องไปวางแผนเองใน time frame พวกรายย่อยอย่างต่ำกว่า 15 หรือว่า 5 นาทีแบบนี้อาจจะต้องวางแผนหน้างานนะ เพราะผมวางแผนระยะยาวเนี่ย มันมีโอกาสที่จะผิดพลาดสูง ดูใน time frame 1 ชั่วโมง แล้วก็ 4 ชั่วโมงไปก่อนแล้วกันว่าเขาจะเลือกทางไหน ถ้าเขาเลือกทางแล้วโอเค อย่างเงี้ยมันจะเทรดง่ายขึ้นนะครับอ่ะโอเค วันนี้คงมีประมาณนี้ เดี๋ยวถ้าเขาเลือกทางยังไง เราค่อยมาวางแผนเทรดแบบละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้สวัสดีครับ